สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมี ET 110นะครับ อันนี้พี่เขามาจากนนท์นะครับนนทบุรีนะครับ ก็ ตัวนี้จะมาอัพเป็น 155นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอา step ไหนนะพอดีพี่เขาออกไปกินข้าวกันนะครับ เดินทางมาตั้งแต่ตี 4นะครับ ตอนนี้ก็ราวๆ3 โมงนะครับมาถึงนี่นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่ามันใช้งานได้หรือเปล่า แต่ดูทรงน่าจะใช้งานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปอัพเป็น155นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีสปริงไล่ข้างพวกนี้นะครับ เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะเอาเยอะอะไรมากมายนะครับ แต่จริงๆแล้วพี่ก็บอกว่าอยากจะทำสีด้วย แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะไองานทำสีเนี่ยมันจะล้อกลับเลยไม่ได้นะครับ มันต้องทิ้งไว้อย่างน้อยเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะว่ากว่าเราจะมาลอกสีอะไรอีกหลายเรื่องนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะมาถึงปุ๊บพ่นปั๊บเนี่ยอย่างเงี้ยได้ แต่ <laughs> ก็ไม่ขัดเนี่ยนะต่างๆแต่ว่าถ้าลอกสีเนี่ยโอ้โหจบเลยนะครับ วันหนึ่งก็ไม่เสร็จนะครับ เพราะว่ามันลอกสีเนี่ยมันต้องยิงทรายนะครับนี่นะครับ ยิงทรายมันจะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับต้องลอกแบบนี้เลยนะมาเห็นขาวๆอย่างนี้นะครับนี่ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวรอ พี่เข้ามาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะลื้อล้อไปก่อนเลยนะครับ ก็ถามว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนทั้งหมด นะครับอ๋อ เอายังอยู่เลยไหมเอามองไม่เห็น <laughs> ก็มากินข้าว พี่เอาอะไรบ้างนะพี่
ทำวาล์วโตได้ไหม
ได้
ไล่ข้างแล้วก็ทำวาล์วโตอ่ะ
อ้าวโอ้โหจัดเต็มเลยอ่ะ
แต่ แล้วแคมมาทำได้ป่ะ
<laughs> ได้ แคมเมียวแบบไหน
เอา สเต็ปกำลังอ่ะ
สเต็ปกำลังเหรอ
ลอกไม่ต้องเน้นนะ
เน็ตเราไม่ต้องเน้นก็เอาแคมไม่หลบวาล์วดีกว่าพี่
เพราะ นะ อ่า
ติดง่าย
อ่า
เพราะว่าถ้าหลบวาล์วมันติดยากแล้วก็มันจะใช้งานลำบาก
ใช่แล้วเรามันนาลมไง
อ๋อนะลมเอาไม่หลบวาล์วพอพี่ แล้วก็นะครับได้พี่อยู่ตรงไหนนะอยู่
อำเภอบางใหญ่
อำเภอบางใหญ่นนท์เนาะ
นนท์นะ
โอเค <laughs> แหมนึกว่าแอบไปกินข้าวไปแล้วเอามองก็ไปพี่เขาไปไหนไปเนี่ย <laughs> อ๋อได้
อยู่ ไม่ได้ไปก็ ให้หลานเขาไปไง เรามาไม่ถูกหลานมันดูไอ้แผนที่มา
ต้อง คือแต่นี้แผนที่นะถ้าพูดใครจะมานะครับ ก็พิมพ์มาใน Google เลย พิมพ์ว่าช่างสมคิดนะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วยนะว่าสำนักปีศาจ
ใช่
ถ้าไปลงสำนักปีศาจนี่มันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นที่อื่น
เออ หลาน หลานเขาลงมาแบบนั้นไง
<laughs>
ที่มันช้าเนี่ยคือว่าพอลงจากสะพานไอ้เดชาแล้วเราเลี้ยวเลยไงไม่ได้ตรงมาแล้วก็เลี้ยวอีกแยกหนึ่ง
อ๋อ ครับ อ๋อหลงไม่หลงที่นครสวรรค์
ก็เลย ใช่
อ้าว
ตรงนั้นเอง
<laughs> ได้ เอาโอเคเนาะพี่เดี๋ยวผมจะได้รื้อเลย
อะไรไม่ดีก็เปลี่ยนเลย
ได้เลยครับ แหมโมเลสองร่องกันพี่ไปกึ่งเอาไงหรือว่ามันมีอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่เราซื้อไอ้เครื่อง ET ไอ้ RT มางาน104มันมีวินติดมา
อ๋อ
แต่เราใช้ตัวนั้นย่ำนาอยู่ แต่เราเปลี่ยนเป็นวินสี่ไม่ได้ใช้4 เมตรครึ่ง
อ๋อได้ได้ได้พี่ใช้โครงอะไรย่ำอยู่พี่ทั้งหมด
รถโซ่
อ๋อโซ่เหรอ อ่าแต่เราก็เอาหุ่นเลี้ยวเราธรรมดาเนี่ย มันเบาเลยพี่
มันพอมันได้รอบแล้วมันก็เบาอะนะ
อ๋อแต่ถ้าเราต๊อกต๊อกต๊อกไปก็หนักเหมือนกัน
หนักแก
อ๋อ
แล้วใบ6 632
โอ้โหแล้วไปลองอย่างนี้มั้งไงหรือทางนู้นเขาใช้กันป่ะ ไอ้วงล้อจอบเนี่ย
ยังไม่มีนะแถวบ้านมีแต่ไอ้สอง
หน้าไปลองมันลุยโหลมดีกว่าแล้วพี่ โอเคอะ
ก็ยังมองอยู่เนี่ย
<laughs> โอ้ยคนก็ใช้กลับมาสั่งอีกยังมีพี่เพราะว่าบอกลุยมันเบากว่าล้อกว้างเรา แล้วลงอะไม่ค่อยติดเหมือนในล้อกว้าง มันลงนิ่งแข็งเลยไงพี่เวลาไปอะเนี่ยอย่างเงี้ย ดูอะดูไม่น่าไปได้เราดูทรงแล้วโอ้โห <laughs> จะไปได้ไหมเนี่ย
ดูอยู่ใน YouTube อยู่เรื่อยไอ้ล้อจอบเนี่ยเมื่อก่อนมันใช้อยู่ทาง
อ่าใช่ใช่ แต่ทางเนี้ยเราได้ใช้เยอะแล้ว
ฉะเชิงเทรา
เริ่มเยอะเยอะแล้วเพราะว่า
ทีแรกมาจากทางไอ้ฉะเชิงเทราบาง
ทางนู้นก็ใช้มาหลายปีแล้วทางนู้นแต่ว่าเราเพิ่งมาลอง ก็เพราะไอ้คำว่าไม่เคยใช้นี่แหละเอามาลองดูก่อนนี่มันจะไปได้ไหมอะไรเงี้ยเห็นล้อได้น้อยมันจะไปได้ไหมว่าอะไรเงี้ย บางทีคนที่ลูกค้าเข้ามาเขาใช้มาแล้วเขาก็ว่าเออลุยโหลมอะไรดีมันดีกว่าล้อเราทั่วไป มันไม่หนักแรงเครื่องด้วยไอ้เรื่องอ่ะ
ไม่หนักแรงเครื่องแล้วก็ไม่หนักแรงเรา
เออไม่หนักแรงเรามากมายเหมือนไอ้พวกนั้นเนี่ยแล้วรถก็ไม่ค่อยพัง แล้วลุยอ่ะไปดีกว่าไม่ค่อยฟรี แต่บางคนบอกอย่าให้ติดได้นะว่างั้นนะ <laughs> ติดถึงตายว่ะโอ้โห
เรามันเป็นนาดินเหนียวไง
ใช่นี่เหนียวด้วยพี่ นี่ก็เหนียวนี่เนี่ย
แล้วก็เป็น
โอ้แล้วก็โลม โอ้โหพอได้แล้วพี่ บางพื้นหนึ่งก็ต้องเอารถแท็กปั่นแล้วมันไม่ได้แล้วโลมจัด นั่นแหละ
แต่ทางบ้านต้องไอ้ทะลด ล้อยางฟอร์ดไอ้หรือ
อีส้มเราเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้
อ่า
ลงถ้าไม่มีล้อเหล็กพ่วงไปไม่ได้เลย
เนี่ยพี่ลองดูเนี่ย <laughs> ผมรับประกันว่าไปได้ไปดีเลยล่ะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวต้องไปคิดดูก่อน
ได้ <laughs> โอเคนะครับก็ เดี๋ยวลื้อเลยนะครับตัวนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมากเดี๋ยวลื้อเอาอ่างไปคว้านนะครับ
เหนียวว่าน้ำมันเครื่อง
พอได้ โอ้ยยังไม่เท่าไหร่อะรอยยังก็เพิ่งถ่ายมาเนี่ย
ไม่มันเป็น
หรือเติมเอาเดียว
มันนั่นไง พอเราเร่งแล้วน้ำมันเดือดแห้งเลย
โอ้
เราก็เลยอัดไอ้หัวเชื้อเลยไงใส่หัวเชื้อ
ครับ
มันก็พยุงได้
โอ้ยางมันเสียไปเลย บางทีมันเดือดมันออกนี่นะ
นั่นเนี่ยออกตรงนั้นแหละ
มันชอบออกเนี่ยคูต้าเนี่ยครับ
อายุเยอะ
เป็นเยอะหูตาเนี่ยมันชอบเนี่ยมันไหลปิ๊ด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 จอกงี้เนี่ย
แล้วเราไม่ใช่ไดเรกนี่นะ
ใช่มันร้อนหน่อยมันระบบพวกเนี้ย อ่ะโอเคครับผม อ่ะนะครับตอนนี้ก็คว้านอ่างเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ใส่ปลอกเรียบร้อยนะครับนี่เสมอกิ๊บนะครับ ก็ตอนนี้ข้อเวียง นี่1-5นะครับใส่แล้วแผ่นถ่วงข้อนะครับ เดี๋ยวพวกแผ่นถ่วงข้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยหนึ่งเรื่องการสั่นนะครับมันจะไม่ค่อยสั่นนะครับ เอา <laughs> แล้วก็พวกกำลังมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ใช้เป็นแคมไม่หลบวาล์วนะครับอันนี้อะไรเตรียมหมดแล้วนี่นะครับ1-5ก็ไม่ต้องหลบวาล์วนะครับ ลูกสูบไม่ต้องหลบวาล์วเพราะว่าแคมเราไม่ได้หลบวาล์วนะครับ แล้วก็วาล์วโตนะครับ จะใช้เป็น40 46 40 46นะครับวาล์วโตนะครับนี่ลูกสูบนะครับนี่ก้าน นี่สลัก ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้ก็ ใส่เริ่มหมดแล้วนี่เหลือแคมใส่แล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว
อันนี้แคมทำแล้วนะครับเรียบร้อย
รอปิดฝานี่
เหลือปิดฝาอย่างเดียวนะครับ ก็ลูกสูบก็ใส่แล้วมั้ง เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวให้เขาประกอบไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
รอฝาอย่างเดียว
นะครับตอนนี้ก็ ET เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ก็เดี๋ยวลองติดให้ดูหน่อยนะครับ
แป๊บ
โอ้โหไม่ได้ มันเครื่องไม่ลง
รอให้ลงก่อน
โอ้โหมันดีขนาดนั้นเลยไงน้ำมันเครื่องอ่ะเลย
เนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ทีแรกตั้งใจจะเอาเหมือนลุงที่อยู่ฉะเชิงเทรานะ
โอ้โหปั๊ม ดูน้ำมันยัง
ร่วงพอดีอะ มันจะเยอะไปเปล่า
เยอะเกิน เอาลงอีก ท่อใน104เลยนะท่อเขาเนี่ย ติดแหวน
ติดแหวนอ่ะ
คลายออกมาเนี่ยคลายมาเราเยอะคลายมาเยอะแล้วก็จับ หลุดทั้งยวงแล้ว
จุดเดียว
อ่ะดับก่อน คีมล็อกบีบตรงนั้น รวมเข้าเดิมที่7 แผ่น
เอาเจ็ดอ่ะ เอาดูบีบเนี่ย
ฮะ บีบเลย อย่าโดนเกลียวอย่างเดียว มันแน่นจังวะ มาดูดิมันลึกไหมเกลียวมันลึกไหม ดูดิมันอยู่ขนาดประมาณไหน โอ้เยอะ ยันเข้าไปอีก เอาอีก อ่ะลองติดใหม่ ลมอะไรมันรั่ววะเนี่ย ปิดลมก่อนนี่ ยกกับปั๊มแล้วสีลำคาญ ปั๊ม 7.5 ใช่ไหม ของพี่เทพอ่ะ เดี๋ยวลองกำลังดูหน่อย อีก พอ อ่ะเช็ค พอก่อน อ่ะ อีก วันลำบากนะ อ่ะพอก่อน อ่ะ พอ อ่ะ ลองดูควันมันดูดิมันเยอะไหม อย่าดันได้ฉันหนีบเอา หนีบอีก อีก ฮะ หนีบดิเอามือหนีบ มึงไปดันน่ะ ดันมันก็หนักเลย เอามือหนีบเอานิ้วใช้นิ้วโป้งนิ้วกลางพอหนีบเลย อ่ะโอเค อ่ะโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ เฮ้ย ช่างดูน้ำมันด้วยนะมันเยอะมากเลยตรงนี้เนี่ย อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้งานจริงดูนะครับ เริ่มใช้งานจริงมาไหนนะพี่หรือไกลแล้ว
ยังอีกนาน
น้ำจะไม่ลง <laughs> น้ำท่วมนะครับโอ้โห อ่ะได้
เตรียมไว้ก่อนไง
เดี๋ยวไว้ก่อน ก็เดี๋ยว แถวนู้นมันโลม นะเห็นพี่เขาว่าอย่างนั้นนะแต่นู้นมันโลมนะครับก็เดี๋ยวลองสเต็ปแคมไม่หลบวาล์วดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเหนื่อยได้แหมหลบวาล์ว <laughs> เดี๋ยวก็ถังบี้ถังบุบอีก <laughs> หมุนไม่ติดโอ้โหอ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปแบบไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับ แล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ